สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนพร้อมที่จะให้เหตุผลสำหรับความหวังที่พวกเรามีในพระคริสต์แก่ทุกคนที่ถามแล้วหรือยัง เตรียมพร้อมอันดับแรกคือ คิดถึงใจเขาใจเรา ถ้าเราประกาศข่าวประเสริฐด้วยวิธีนี้ และความเชื่ออื่นๆประกาศความเชื่อของเขาด้วยวิธีนี้เหมือนกัน เราจะพอใจไหม เราจะรู้สึกยังไง ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่สิบห้าได้บอกว่า แต่จงยกย่องพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในใจของท่านเสมอ พร้อมที่จะตอบทุกคนที่ถามถึงเหตุผลของความหวังที่ท่านมี แต่จงตอบด้วยความสุภาพและเคารพ เปโตรกำลังสนับสนุนให้ผู้เชื่อเตรียมพร้อมที่จะให้เหตุผลสำหรับความหวังที่พวกเขามีในพระคริสต์แก่ทุกคนที่ถาม เปโตรกำลังเน้นถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมที่จะอธิบายความเชื่อของเราในพระเยซูคริสต์อย่างชัดเจนและสุภาพอ่อนโยน การยกย่องพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในใจของเราแสดงถึงการยอมรับในสิทธิอำนาจและความเป็นพระเจ้าจอมเจ้านายของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่เก้าถึงสิบได้บอกว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของท่านว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอดด้วยความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด และการเตรียมพร้อมที่จะให้เหตุผลสำหรับความหวังของเราด้วยความสุภาพอ่อนโยนมีเมตตาแสดงถึงความเข้าใจในพระกิตติคุณข่าวดีของพระเยซู และความสามารถในการแบ่งปันกับผู้อื่น ในพระธรรมโคโลสีบทที่สี่ข้อที่หกได้บอกว่า จงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ปรุงรสด้วยเกลือให้มีรส เพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรตอบทุกคนอย่างไร การตอบด้วยความสุภาพและเคารพในผู้ฟังอย่างสะท้อนถึงลักษณะของพระคริสต์ที่เราควรแสดงออกในชีวิตประจำวันและเป็นการแสดงถึงความรักและความเมตตาต่อผู้อื่น ทัศนคติเกี่ยวกับการประกาศข่าวประเสริฐตามพระคัมภีร์ หนึ่ง พระเจ้าทรงทำให้เกิดผล เราแค่หว่าน สอง ประกาศเมื่อเขาถามไม่ยัดเยียด สาม พูดอ่อนโยนและเคารพไม่ใช่กดดันหรือตะโกน สี่ พระวิญญาณเป็นผู้ชักนำใจเขาไม่ใช่เรา ห้า ไม่ต้องกลัวหรือฟ้องผิดถ้าไม่ได้ประกาศ เพราะพระวิญญาณสถิตอยู่ภายในเราคอยนำพาเราทุกย่างก้าว หน้าที่เราคือพร้อมและอ่อนโยน หน้าที่พระเจ้าคือช่วยให้คนเชื่อและรอดจากโทษของบาป พระเจ้าอวยพรครับ